จะแดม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 แหม ตกใจไหมคะ
ไม่ตกค่ะ
อุ้ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเส้นลึกมากๆเลยนะคะแต่ขอดึงเส้นนิดนึง ไม่ใช่ค่ะนี่ก็คือเราจะเข้ามานะคะที่เมนูแล้วก็เคล็ดลับของผัดไทยเจ๊กุ๋ยค่ะ แต่เราจะให้เจ๊กุ๋ยแนะนำก่อนนะคะว่า ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงของผัดไทยสูตรอร่อยสูตรโบราณมีอะไรกันบ้างคะเจ๊กุ๋ยคะ
เริ่มต้น
อันดับแรกเลย
กระเทียมนะคะ
มีกระเทียมค่ะ
เต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้แบบนี้นะคะ
ก็หมูค่ะ
หมูนะคะ
น้ำมันหมูกากหมูค่ะ
เคล็ดลับก็คือน้ำมันหมูกากหมูด้วย
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
ผักกาด
ผักกาด
พริกป่นเอง
พริกป่นเองและที่จะขาดไม่ได้เลยค่ะเจ๊กุ๋ยคะก็คือ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นผัดไทยเอาละค่ะอันดับแรกค่ะทำยังไงบ้างคะเจ๊กุ๋ยตั้งไฟ ไฟต้องร้อนมากไหมคะ
ก็พอดีค่ะ
พอดีพอดีนะคะนี่เคล็ดลับนะคะก็คือใส่กากหมูลงไปโอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะพอผัดได้ที่คั่วเต้าหู้ใช่ไหมคะ
ใส่กระเทียมนะคะกระเทียมก็สับเองนะคะ
อ๋อ ใส่หมูลงไปค่ะ อ่า อืมเจ๊กุ๋ยคะอย่างเส้นเนี่ยค่ะเป็นเส้นเล็กธรรมดาแต่แตงโมเห็นในร้านอื่นๆเนี่ยเขาใช้เส้นจันทร์ด้วยทำไมเจ๊กุ๋ยถึงไม่ใช้เส้นจันทร์ล่ะคะ
ไม่ชอบค่ะเพราะชอบใช้เส้นของตามะลิเนี่ย
อ่า มันจะอร่อยแล้วก็นุ่มกว่าใช่ไหมคะก็คือเป็นเคล็ดลับของเจ๊กุ๋ยอีกหนึ่งอย่างนะคะ
แต่อันนี้ตำรานี้มาจากคุณแม่นะคะ
มาจากคุณแม่เหรอคะ
คุณแม่เทียมค่ะเป็นคนแบบบอกสูตรมา
คุณแม่คายตะขาบให้เจ๊กุ๋ยเลยใช่ไหมคะ
เจ้า คือทายาท คนต่อไป
บอกสูตรมาเลยโอ้โห เป็นสูตรของคุณแม่เทียมและเคล็ดลับก็คืออยู่ที่น้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ผัดจนได้ที่นะคะพอประมาณให้เส้น นุ่มนะคะ
แล้วก็ใส่เครื่องเลยค่ะ
อ่าตัวนี้คือเป็นผักกาดนะคะ
อันนี้กุ้งแห้งนะคะ
ใส่กุ้งแห้ง
รสนิดหน่อย
สังเกตไหมคะคุณผู้ชมว่าเจ๊กุ๋ยเนี่ยนะคะใส่ของไม่ห่วงเครื่องเลยจริงๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นแม่ค้ามือหนักค่ะอย่าไปมีเรื่องกับเจ๊แกนะคะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเพราะเจ๊แกมือหนักมากค่ะ ใส่เครื่องแบบไม่อั้นเลยโอ้โหนะคะกลิ่นหอมได้ที่ตอนนี้กลิ่นโชยมาเลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นใส่อะไรต่อคะเจ๊กุย
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่เอาละค่ะนะคะใส่ไข่นะคะเอ๊ะ
ค่ะ
แปลกอีกแล้วทำไมถึงใช้ไข่เป็ดล่ะคะน้องแตงโมเห็นที่อื่นเขาใช้ไข่ไก่กันนะคะ
ไข่เป็ด ค่ะแต่นี้ไข่เป็ดใช้มาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่คุณแม่ค่ะ
อ๋อมันมีเคล็ดลับไหมคะเจ๊กุย
ค่ะ ค่ะ เขาไข่เป็ดมันจะหอมกว่าไข่ไก่ค่ะ
มันจะหอมกว่าไข่ไก่นั่นเองและที่สำคัญใบใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ให้ลูกค้าได้กินแบบเต็มๆคำเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะใส่ไข่ไปแล้ว
ค่ะ
ใส่อะไรต่อดีคะเจ๊กุยคะ
ใบกุ้ยช่ายค่ะ
ใบกุ้ยช่ายเป็นอันเสร็จพิธีแล้วใช่ไหมคะ
ก็เหลือใส่ถั่วงอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใส่ถั่วงอกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห หน้าตาไม่เท่าไหร่นะคะแต่ความหอมเนี่ยต้องบอกว่าเย้ายวนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเห็นลูกค้าเนี่ยมารอกันโอ้โหบางท่านนี่ตบยุงรอเลยแปะแปะแปะบางคนอ่าเอาไพ่มาเล่นรอเล่นมาเก็บรอก็มีนะคะเจ๊กุยคะลูกค้าเยอะแบบนี้ทำไมไม่ผัดทีละหลายๆจานน้องแตงโมเคยเห็นน่ะทำไมผัดทีละจานล่ะคะเจ๊กุยคะ มันเป็นเคล็ดลับไหมคะ
ก็ ค่ะ
มันยังไงล่ะคะเจ๊กุยคะ
จะได้อร่อยค่ะ
ทำไมถึง อ๋อจะได้อร่อยแบบจานต่อจานถึงแม้เจ๊กุยจะผัดจนเมื่อยจนเหนื่อยยังไงก็อยากให้ลูกค้าได้รับความอร่อยแบบจานต่อจานกันเลยค่ะเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ใส่จานให้ด้วย อ๋อโห เสร็จแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับผัดไทยเจ๊กุยขาใหญ่แห่งตลาดบางใหญ่เก่า เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ พี่คะโอ้โหนั่งรอใครคะเนี่ยรอแฟนเหรอคะ
พี่มานั่งรอผัดไทยจ้ะ
มานั่งรอผัดไทยเพราะว่าคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้แหมนอกเรื่องอยู่แล้วแตงโมนะคะรอนานหรือยังคะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเหรอคะโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าผัดไทยเจ๊กุยเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการรอเลย
จ้ะ ใช่
รอนานมากๆแล้วทำไมพี่ถึงยอมรอคะไม่ไปซื้อแบบอย่างอื่นกินดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ทำไมถึงยอมนั่งรอนานกันอันนี้
นานมาก ก็ อร่อยรสชาติดั้งเดิม
อร่อยรสชาติดั้งเดิมนะคะก็คือเป็นลูกค้าประจำ
<laughs> จ้ะ ลูกค้าประจำ
ส่วนใหญ่ติดใจในอะไรคะ
ผัดไทย
ผัดไทยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่
อ่าแล้วก็ในเรื่องผัดไทยเนี่ยติดใจในตัวเส้นตัวรสชาติหรือว่ายังไงคะ
อ่าเส้นเส้นเขาทำแบบว่ารสชาติกลมกล่อมดี
เส้นเพราะว่าเห็นมีหลายคนพูดเหมือนกันเลยนะคะตรงกันเลยว่าเส้นของเจ๊กุยเนี่ยจะนุ่ม
ใช่ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
เหนียวนะคะแล้วก็กลมกล่อม
ใช่รสชาติเขาเดิมเดิม
อ่าพี่ก็เป็นอีกคนนึง ทานที่นี่หรือกลับบ้านกันนี่วันนี้
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านโอ้โหเพราะว่าไม่ไหวแล้วรอจนสลบแล้วค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ นานมาก
<laughs> เราจะสลบแล้วขอกลับนะคะไปทานที่บ้านดีกว่านะคะไม่เป็นไรค่ะให้กำลังใจรอต่อไปสู้ๆพี่ค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะสู้ต่อไปค่ะ
ได้ โอเค โอเค
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังอร่อยกันเลยนะคะแหมคุณแม่บอกกำลังอร่อยอร่อยเลยนะคะ วันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้มาอัดรายการชิมหมดชามกับผัดไทยร้านดังก็คือเจ๊กุยบางใหญ่นะคะ ไม่ทราบว่าติดใจอะไรคะในผัดไทยเจ๊กุยถึงได้มาเป็นลูกค้ากันอ่าถามพี่แล้วกันค่ะ
คืออร่อยครับเส้นมันนุ่มดี
อร่อย เส้นนุ่มดี
ครับผม
แต่เขาบอกว่ารอนาน
แต่รอนานนานครับ
ใช่ไหมอันนี้คือขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคะเรียกได้ว่ารอตั้งแต่เด็กยันบวชเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ จริงๆก็ต้องโทรมาสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเงี้ยจะขอเบอร์เขาเขาไว้อย่างเงี้ย
อ๋อต้องมี มีขอเบอร์ด้วยโทรสั่ง
ใช่ ยาวคิวยาว
พี่เดี๋ยวหนูให้เบอร์ค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าห้าโฮโฮฮิวฮิวเป็นเบอร์หนูเองนะคะพี่คะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ส่วนคุณแม่คุณแม่คะติดใจอะไรในรสชาติของผัดไทยเจ๊กุ๋ยคะ
รสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็เส้นนุ่ม
ค่ะ เส้นนุ่ม
ค่ะ
คุณแม่คุณแม่ก็ไม่ยั่นนะถึงแม้จะรอนาน
ค่ะ ค่ะบางทีรอถึงสี่ทุ่ม
คุณแม่ก็จะรอ รอถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะคุณแม่
สามทุ่ม สามทุ่ม
สามทุ่มรอเป็นชั่วโมง
รอเป็นชั่วโมงเลย
แล้วคุณแม่ก็ไม่เปลี่ยนใจไปกินเจ้าอื่นโอ้โห
ไม่เปลี่ยนใจเพราะเจ้าอื่นมันเส้นแข็งไม่อร่อย
นี่ที่นี่เขาไม่ชอบของแข็งค่ะเขาชอบของอ่อนนุ่มอ่อนนุ่มค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้สาวน้อยนะคะหน้าใสตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันค่ะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมาเป็นลูกค้าประจำของเจ๊กุ๋ยค่ะ
รสชาติเข้มข้นแล้วก็คือเขาจะผัดจานต่อจานเลย
ผ่านจานต่อจาน
ใช่แล้วก็รอเท่าไหร่ก็รอได้
รอเท่าไหร่ก็รอได้
ค่ะ
แรงตรงนี้ค่ะนะคะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะรอนานนะคะแต่ในเรื่องของความเข้มข้นนะคะแล้วก็ใส่ใจในลูกค้าแล้วก็เส้นที่เหนียวนุ่ม
รสชาติ
ทำให้
รสชาติเหมือนเดิมทุกอย่าง
เป็นลูกค้ากันมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
กินยังไงก็เหมือนเดิม หลายปีต้องถามคุณแม่ค่ะอันนี้อันนี้เพิ่งเข้าวงการ
ต้องถามคุณแม่เอ้าไม่ใช่พี่สาวเหรอคะ <laughs> นี่แหละค่ะก็คือเสียงลือเสียงเล่าอ้างของชาวตลาดเก่าบางใหญ่นะคะคุณผู้ชมอ่าทานต่อนะคะไม่กวนแล้วแหมแต่ อยากจะกินด้วยจังเลยนะคะจะได้ไม่ต้องรอนาน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ